เก่งทั้งคู่ คือเขาอยู่ระดับแชมป์กันทั้งคู่เลย หนักทั้งคู่ อาวุธคมคายทั้งคู่ ผมมองอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะได้ก่อน ถ้าโดนก่อน คนไหนโดนก่อน คนนั้นมีโอกาสเปลี่ยนเกมได้ทันทีครับ ทางจังหวะเทคนิค ถ้าให้ผมเลือกเลยว่าใครจะเป็นยังไง มันบอกไม่ได้
เราก็มาฟังความคิดเห็นนะครับของโจ ณัฐวุฒินะครับ ว่าระหว่างคู่ของตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเจอกันในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับ เขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ โดยโจ ณัฐวุฒินะครับก็ได้ตอบออกมานะครับ บอกว่าผมตอบไม่ได้นะครับ เนื่องจากเขาเก่งทั้งคู่นะครับ เขาเป็นถึงระดับแชมป์นะครับ ผมมองว่ามันอยู่ที่จังหวะใครจะโดนก่อนนะครับ ใครโดนก่อนก็มีโอกาสที่จะเกมเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าให้ผมเลือกว่าใครนี่มันบอกไม่ได้นะครับ ส่วนในเรื่องจุดเด่นในการเตะนี่ ตะวันฉายผมเคยเจอมาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเขาเตะดีมากแข็งแกร่งนะครับ เตะหนักด้วยนะครับ ยืนมวยสวยนะครับ ยืนมวยแน่นนะครับ ส่วนซุปเปอร์บอนนี่ก็เตะก้านคอได้รวดเร็ว และก็แม่นยำด้วยนะครับ มองไม่ทันนะครับ หมัดก็หนักทั้งคู่นะครับ จังหวะฝีมือนี่ก็น่าจะพอๆ กันนะครับ ส่วนในเรื่องความได้เปรียบนะครับ ในกติกามวยไทยนะครับ โจ ณัฐวุฒินะครับก็บอกนะครับว่าซุปเปอร์บอนเขาก็เริ่มจากมวยไทยนะครับ แต่เขาหยุดไปนานนะครับ เพราะช่วงหลังเขาชกแต่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตะวันฉายนี่เขาเป็นแชมป์มวยไทยนะครับ เขาได้ชกมวยไทยตลอดนะครับ และเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะครับ ถ้าตะวันฉายจะได้เปรียบซุปเปอร์บอนก็ได้เปรียบตรงที่กติกามวยไทยนี่นะครับ แต่ไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์บอนเขาก็มีเวลาซ้อมเตรียมตัวเยอะมากนะครับ ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คู่นี้ถามว่าให้เอียงไปฝ่ายไหนนะครับ โจก็บอกนะครับว่าไม่เอียงดีกว่าครับ มันบอกไม่ได้นะครับ ถามว่าครบยกไหมนะครับ คู่นี้ก็มีโอกาสครบยกเหมือนกันนะครับ และก็มีโอกาสที่จะน็อกเหมือนกันนะครับ เพราะทั้งคู่นี่อาวุธดีนะครับ และก็หนักแรงด้วยนะครับ เอาง่ายๆ นะครับ คู่นี้ใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้นะครับ ฉะนั้นนะครับก็แฟนมวยก็อย่ากระพริบตานะครับ ไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟต์หยุดโลกนะครับ นี่ก็คือบทวิเคราะห์นะครับของโจ ณัฐวุฒินะครับ ระหว่างคู่ของตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับ เขาก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าใครจะชนะนะครับ เอาง่ายๆ ก็คือ 50-50 นะครับ มีโอกาสชนะทั้งคู่นะครับ และก็มีโอกาสแพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เรทราคาอะไรนี่ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าไหลรองซุปเปอร์บอนนะครับ เพราะตอนนี้นี่เรียกได้ว่ากระแสซุปเปอร์บอนกำลังมาแรงนะครับ จากที่เรทเปิดตอนแรกนี่เป็นทางด้านตะวันฉายต่อ 2-1 นะครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 3-2 เท่านั้นนะครับ เผลอๆ นี่ใกล้วันชกอาจจะมี เรียกได้ว่าอาจจะมีไหลรองอีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ คู่นี้แฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ เช็คผลการแข่งขันนะครับ ตารางการแข่งขันนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ แอดไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนมาที่ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ